แน่นอน ด้านล่างคือบทความความยาวประมาณ 800 คำ ในภาษาไทย เกี่ยวกับ Spike NLOS Long Range การผลิตและการใช้งานโดยเน้นบริบทในปี 2025 ในปี 2025 อุตสาหกรรมการป้องกันประเทศทั่วโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มระบบอาวุธที่มีความแม่นยำสูงและสามารถใช้งานได้จากระยะไกล หนึ่งในเทคโนโลยีที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือระบบขีปนาวุธ Spike NLOS Non-Line of Sight รุ่นพิสัยไกลซึ่งได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System จากประเทศอิสราเอล ขีปนาวุธชนิดนี้สามารถยิงได้ไกลถึง 32 กิโลเมตร และมาพร้อมระบบควบคุมที่สามารถบังคับทิศทางได้แบบเรียลไทม์ผ่านการถ่ายทอดภาพจากหัวรบ หรือจาก UAV ที่ลอยอยู่เหนือเป้าหมาย Spike NLOS ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธไกลเป้าหมายทั่วไป แต่เป็นระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถเจาะเกราะได้สูงมาก ใช้งานได้ทั้งจากภาคพื้นดินเรือรบหรือแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์จุดเด่นสำคัญของระบบนี้คือความสามารถในการควบคุมระหว่างการบิน ทำให้ผู้ยิงสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้แม้ขีปนาวุธอยู่กลางทาง ด้วยระบบส่งภาพและการประมวลผลแบบเรียลไทม์ ความสามารถนี้ทำให้ Spike NLOS มีความยืดหยุ่นในการใช้งานสูงในสนามรบที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในปี 2025 การผลิต Spike NLOS ได้เข้าสู่ระยะการผลิตเต็มรูปแบบ โดยมีหลายประเทศในเอเชียแปซิฟิก รวมถึงประเทศไทยให้ความสนใจและเริ่มกระบวนการจัดหาเข้าประจำการในกองทัพของตน นอกจากการซื้อระบบโดยตรงจากอิสราเอลแล้ว ยังมีการเจรจาในระดับรัฐต่อรัฐ เพื่อขยายการผลิตแบบร่วมมือ Company Production ในประเทศที่มีศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อส่งเสริมการถ่ายทอดเทคโนโลยีและลดต้นทุนในการจัดซื้อ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้แสดงความสนใจในการเป็นฐานการผลิตร่วมของระบบ Spike NLOS โดยมีการหารือกับราฟาเอลเกี่ยวกับการตั้งสายการผลิตบางส่วนในเขตนิคมอุตสาหกรรมทางภาคตะวันออกของไทย ภายใต้โครงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศตามยุทธศาสตร์ชาติ ความร่วมมือนี้จะทำให้ไทยสามารถผลิตชิ้นส่วนหลักบางรายการ เช่นตัวเครื่องปล่อยคอนโซลควบคุมและระบบนำวิถีในประเทศนอกจากจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านความมั่นคงแล้ว ยังสร้างงานสร้างทักษะแรงงานและส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศอีกด้วย อีกหนึ่งมิติที่สำคัญคือการประยุกต์ใช้ Spike NLOS ในการต่อต้านภัยคุกคามทางทะเลกองทัพเรือของหลายประเทศรวมถึงไทย ได้พิจารณาติดตั้ง Spike NLOS บนเรือเร็วโจมตีและเรือเฉพาะกิจ เพื่อเสริมความสามารถในการป้องกันพื้นที่น่านน้ำ การใช้ขีปนาวุธแบบ NLOS บนเรือมีข้อได้เปรียบตรงที่สามารถโจมตีเป้าหมายในแนวชายฝั่ง หรือแม้กระทั่งเรือของข้าศึกในระยะไกล โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถมองเห็นตัวเครื่องยิงได้ Spike NLOS ยังสามารถใช้งานร่วมกับระบบ UAV ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดย UAV จะทำหน้าที่ลาดตระเวนหาตำแหน่งเป้าหมาย และส่งข้อมูลพิกัดกลับมายังหน่วยยิง จากนั้นขีปนาวุธสามารถถูกยิงออกไปและควบคุมไปยังเป้าหมายอย่างแม่นยำโดยผู้ควบคุมภาคพื้นดิน การใช้งานแบบนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นในบริบทสงครามยุคใหม่ที่ต้องการความเร็ว แม่นยำ และลดความเสี่ยงต่อกำลังพล ความสามารถในการยิงจากที่ซ่อนการเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างทางและการเชื่อมต่อกับ UAV หรือระบบ ISR Intelligence Surveillance Reconnaissance อื่น ๆ ทำให้ Spike NLOS เป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่หลายประเทศมองว่าเป็น Game Changer ในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนและพลวัตสูง เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อความต้องการด้านการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังสามารถปรับใช้ในภารกิจรักษาความมั่นคงภายในประเทศ เช่นการต่อต้านการก่อการร้ายในพื้นที่ห่างไกล หรือการสกัดเป้าหมายที่หลบซ่อนอยู่ในภูมิประเทศที่เข้าถึงยาก ในภาพรวมของปี 2025 Spike NLOS ได้กลายเป็นตัวแทนของแนวคิดใหม่ในการออกแบบอาวุธยุทธวิธีแบบทันสมัย ที่เน้นการบูรณาการระหว่างระบบสื่อสาร การควบคุมระยะไกล และความแม่นยำระดับสูงการเข้าสู่การผลิตระดับอุตสาหกรรมไม่เพียงแต่เป็นการตอบสนองต่อความต้องการของตลาดโลก แต่ยังแสดงถึงการเปลี่ยนผ่านจากระบบอาวุธยุคเก่าสู่ระบบอัจฉริยะในยุคดิจิทัลอย่างแท้จริง หากต้องการให้ใส่หัวข้อหลักหัวข้อย่อย หรือจัดรูปแบบให้เป็นข่าวหรือนำเสนอในรูปแบบอื่นเช่นรายงานทางทหารยินดีช่วยเพิ่มเติมครับ